สวัสดีครับทุกคนด้วยนะวันนี้เรากลับมาอยู่กับ Trenchtaser ที่ Commander Challenge กันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ผมได้จบภารกิจของ V3 ไปแล้วเรียบร้อย หลังจากนี้เราจะหาภารกิจง่ายๆเล่นก่อนเพราะตอนนี้ทุ่มกว่าๆแล้ว ผมใช้เสียงเยอะไม่ได้เพราะฉะนั้นเอาเป็น Reaper ละกัน ทีนี้ รู้คอนเซปต์กันอยู่ต่ำกว่า10 นาที
Building.
It's just you and me this time, so don't worry. When you lose, I won't tell anyone.
ใช่ มีแค่ฉันและเธอในภารกิจนี้ มีแค่ฉันกับเธอแค่สองคน และถ้าเกิดเธอแพ้ฉันก็จะไม่บอกเหมือนกันว่าฉันทำอะไรเธอ
Enemy base detected.
<laughs> ทีนี้อย่าว่ากัน มันจำเป็นที่จะต้องใช้ Rapid Massive มันเป็นอะไรที่มันจะจบภารกิจได้เร็วสุดละ
Construction complete. New construction options.
อย่าว่ากันถ้าเกิดเบื่อที่ผมจะเล่นจักรวรรดิ ผมจะไม่เล่นซ้ำอีกเด็ดขาดถือว่ามันเป็นอะไรที่จำเป็นที่สุดแล้วในการทำให้มัน
Construction complete. New construction options.
จบเร็ว
Enemy units detected.
อย่าว่ากันนะ นี่เสร็จปุ๊บจัดการรัวที่
Construction complete. Training.
Tank Buster ทีนี้ เรามี conscript ปาคอน
Our base is under attack.
เรามี conscript ปา Molotov มา
A unit is under attack.
จัดการ มัน Tank Buster จัดการละลายร่างพวกมัน ละลายร่างพวกมันให้พวกมันกลายเป็นเพียงของเหลว จัดการพวกมันให้เรียบร้อย คือจริงๆเราน่าจะเอาทหาร Imperial ด้วยแต่ว่าไอ้พวกนี้น่าจะอยู่รอดโอเคมา1 2คืออย่าว่ากัน ปืนยิงรถถังมาสู้กับปืนกลคิดว่าอะไรจะชนะ ปืนกลแน่นอน 100% พอพวกนี้เสร็จปุ๊บมา ตั้ง waypoint ไว้ตรงนี้และพวกนี้มา
Enemy engineer detected.
หาก่อนที่เราต้องหาฐานผลิตในพวกนี้ก่อนโอเค เสร็จปุ๊บทำลายฐานพลังงานตรงนี้ รถเรือ มาขอบคุณ
A unit is under attack.
ที่เสร็จปุ๊บฐานคนน่าจะอยู่ด้านบน โอเค ฐานคนน่าจะอยู่ด้านบนอ่ะถ้างั้นเอาฐานคนก่อน แล้วเราค่อยไปเคลียร์ฐานอื่นทีหลังคงไม่น่ามีปัญหาจริงๆ ไม่หรอก อย่าว่ากันทำไมผมถึงไม่เอา MCV ก่อนเพราะว่า คือหนึ่งบาแลกมันยังเอาคนออกมาเรื่อยๆผมไม่กล้าเสี่ยงที่จะเอาตัวไป คือถ้าเกิดเรายิง MCV อ่ะคนเราจะหายไปเยอะก่อนไงเพราะฉะนั้นเอาพวกนี้ก่อนดีกว่าโอเค
Insufficient funds.
เสร็จปุ๊บตรงนี้ไม่น่ามีปัญหาทีนี้พอพับรถเสร็จปุ๊บเราแค่วิ่งตามพวกมันเฮ้ยเลือดเหลือน้อยพวกนี้วิ่งช้ามาเสร็จ ต่อไปเป็นโรงแร่ที่เราจะต้องจัดการ อ่าฮะมาปุ๊บอยากเหยียบเดี๋ยวกูจะยิงมึงพังขอบคุณ
A unit is under attack.
ทีนี้ส่วนนี้ไม่น่าจะยาก
Insufficient funds. Unit lost.
คือ เวลาน่าจะใช้ไม่ได้เยอะแหละก็แค่มีแค่นี้มั้งที่เราจะได้ ลุยๆกัน อ่าฮะ ทีนี้เหลือแค่ลงสุดท้าย พอเสร็จปุ๊บเราจะส่งหน่วยกล้าตายดูเลือดกัน ทีนี้อย่าว่ากันผมโอเค ช่างเถอะ
So you won.
แล้วไงชนะ
What do you want?
อยากได้ละ
A medal?
เหรียญเหรอ ไม่อยากได้เหรียญ อยากให้น้องมาอยู่กับพี่คืนนี้ คืนนี้ <laughs> โอเค เวลาที่เราทำไปได้ดีที่สุดคือ2นาที36วินาที เวลาที่เขาทำไปได้ดีที่สุดคือ8นาที45วินาที เรามี bonus time เป็น 8,413 เหรียญ อันนี้ผมไม่แน่ใจเป็นเหรียญป่ะนะ แล้วก็ระดับความยาก 2,500 Affection ผมไม่รู้ ทีนี้เราได้เครดิตโดยรวมมาทั้งหมดก็คือ 32,739 เรามีกองทุนสำรองไว้ใช้กันในยามฉุกเฉินประมาณ 300,000 กว่าบาทณตอนนี้ และตอนนี้เราได้ Reaper มาอยู่ในอาร์เซนอลของเราเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นอะไร เจอคลิปหน้า ถ้าผมมีลมอัดคลิปนะ แล้วเจอกันครับผมตัดคลิปฮะ